เป็นเวลาปฏิบัติธรรมคือนั่งสมาธิภาวนาที่จริงการทำสมาธิภาวนานั้นมีได้อยู่ในอริยบทนั่งอย่างเดียวทำได้ทั้งยืนเดินและนอนหรือในกิริยา,าต่าง เป็นจะล้างบารจะซักจีวรจะพับผ้าเหล่านี้เป็นต้นในกิริยาต่างๆก็ทำสมาธิได้ทั้งนั้นแต่สมาธิที่ว่ามานนี้ย่อมมีอาการต่างกัน คือเป็นสมาธิเพื่อไม่ให้จิตทรงสายจะทำอะไรก็จดจ่อในสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจใจก็จะไม่ฟุ้งซ่านถึงแม้จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งจดจ่อโดยสิ่งนั้นก็ไม่ฟุ้งซ่านเพราะจิตที่จะนึกสิ่งที่มาเป็นอารมณ์ของจิต ที่ว่าเป็นกรรมฐานนั้นแท้จริงอะไรก็ได้ดังส,สามเนรีรูปหนึ่งซึ่งนั่งสมาธิอยู่ขอบสระเพ่งดูแต่ในกลางสระบังเอิญนกกระยางมามาเฉียวปลาใจก็นึกใจตาก็มองนกกระยางใจก็นึกว่านกกระยางเฉียวปลานกกระยางเฉียวปลา นกบินไปจนสุดสายสุดสายตาของสามเนรีนั้นจิตท,ที่เพ่งอยู่กับนกอย่างเดียวจนเกิดฟาร์มสงบเพราะฉะนั้นจิตที่เพ่งนั้นเพ่งอะไรก็ได้เมื่อเพ่งแล้วเกิดฟาร์มสงบแต่ที่เรา มานึกถึงพุทโธบ้างธทมโมบ้างสังโฆบ้างก็เพราะว่าทั้งสามประการนี้เป็นสรณะที่พึงทิ่ลึกเคารพนาเถือไม่ต้องมีอะไรมาแครงใจไม่เกิดลังเลคือวิจิกิชาาถ้าเราไปมองสิ่งอื่นนะมาเป็นเครื่องเพลงเช่นมองต้นไม้แล้วก็ใจก็นึกว่าต้นไม้ต้นไม้ก็ดี มองภูเขาแล้วก็นึกว่าภูเขาภูเขาหรือหายใจเข้านึกว่าภูหายจจออกนึกว่าเขาก็ดีเราก็จะอาจจะเกิดความรังเลว่านั่นไม่ใช่เรื่องในพระพุทธศาสนาเลยหรือสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นสารณะของเราไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นัตทิเมสรณงอัญญงพุทธเมสรณงวรังนัตทิเมสรณงอัญญงธรรมโมเมสรณงวรังนัตทิเมสรณงอัญญงสังโฆเมสรณงวรังพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐและยังมีคำตรัสเทศนาสอนของพระศาสดาว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อวเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมด้วยเหตุนี้ผู้ที่จะเจริญกรรมฐานจึงน,น้อมดึกเอาชื่อพระพุทธเจ้าบางพระธรรมบางพระสงฆ์บ้างหรือไม่เช่นนั้นก็ในเรื่องราวของในตัวเราเองเช่นอริยบทจะนั่งยืนเดินอย่างหนึ่งอย่างใด มีสติกำหมดรู้อยู่เหมือนดังพระศาสดาให้โอวาทพระมหากัสสปะว่าจงมีสติไปในกายดูกายเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าดูมีสติไปในกายคือจะดูเกษาโรมานะขาธันตาสะโจหรือดูศีรษะดูแขนดูนิ้ว ดูตัวดูขาดูน่องดูเท้าเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งเรียกว่าดูในกายของเราเองดูในกายของเราเองนั้นจะอยู่ดูอยู่ที่เดียวก็ได้ดูหลายๆที่ก็ได้ดูแล้วไปดูแล้วพิจารณาไปก็ได้ จะทำให้ใจสงบได้ใจสงบนั้นไม่ใช่จะเพ่งเฉพาะอยู่จุดที่เดียวแต่ขอให้เพ่งในกายนี้เอสาโรมาณะขาทันตาตะโจมังสังนะาหารูอัติคือกระดูกทั้งหลายเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตลอดจนน้ำเลือดน้ำเหลืองก็ได้ดูไปพิจารณาไปดูไปพิจารณาไป จิตก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปในทางที่อื่นอยู่แต่ในกายนี้เมื่ออยู่แต่ในกายนี้ก็เห็นกายนี้การที่เห็นกายนี้แม้ไม่ต้องลืมตาก็มองเห็นกายอวัยวะภายในมีหัวใจเป็นต้นแม้ไม่ต้องผ่าอ,อกดูก็เห็นหัวใจนี่เรียกว่ากายในกาย คือจิตเห็นในภายในจิตที่เห็นในภายในนั้นไม่เหมือนตาเห็นในภายนอกตาเห็นในภายนอกเช่นเราลืมตัวดูนิ้วก็เห็นนิ้วดูแขนก็เห็นแขนแต่ทำไมจึงไม่เกิดความสงบไม่เหมือนจิตที่เห็นภายในเห็นแล้วเกิดความสงบเพราะ จิตฝ่าที่จะเห็นภายในได้นั้นต้องเป็นจิตที่รับการอบรมส่วนสิ่งที่เราเห็นภายนอกคือตาเห็นมือเป็นต้นเพราะด้วยอำนาจของจักสุขคือตาไม่ใช่อำนาจของจิตแต่ถ้าอบรมจิตให้สงบแล้วเพ่งดูเพ่งจิตดูดูแขนดูมือ ว่าตรงนี้มีหนังอย่างนั้นมีเนื้ออย่างนี้มีกระดูกอย่างนั้นหนังเนื้อกระดูกล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงไม่ยย่งยืนไม่คงที่แปรปรวนไปอยู่เสมอและแตกสลายไปในที่สุดถ้าจิตเห็นจิตจะใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้ส่วนตาเห็น เป็นภายนอกไม่ใช่จิตเห็นจึงต่างกันตาเห็นมีปัญญาอย่างบางๆต่ำๆจิตเห็นมีปัญญาอย่างลึกๆเฉพาะอย่างยิ่งที่จิตเห็นนั้นเพราะสงบเมื่อสงบอารมณ์ต่างๆก็ไม่กวนจิตเมื่อจิตไม่ถูกกวนก็สงบเมื่อสงบมีปัญญาขึ้นก็รู้ตามความเป็นจริง สมมติว,มว่าสายตาของเราเห็นภูเขาลูกหนึ่งก็รู้ว่าภูเขานี้มีต้นไม้มีหญ้ามีหินมีดินแต่ผู้ที่จิตสงบมีกำลังรสมาธิกำลังฌานดูจิตใช้จิตดูเขาจะเห็นทั้งภายนอกภายใน ว่าภายในมีอะไรภายนอกมีอะไรโดยไม่ต้องไปในที่นั้นเพราะฉะนั้นท่านจิงกล่าวว่าจิตนั้นเมื่อทำให้สงบได้นะมีกําลังมากมายกําลังพิเศษกําลังที่อะไรมาเทียบรูด้วยไม่ได้และกําลังอย่างนี้ผู้ที่ไม่เคยฝึกจิต ก็อาจว่าไม่เชื่อเป็นเรื่องสุดวิสัยแต่ผู้ที่ได้ปฏิบัติมาแล้วก็จะเห็นตามความเป็นจริงได้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สุดวิสัยพึงสังเกตดูอย่างง่ายๆถ้าทำจิตให้สงบแล้วจิตนี้มันเคยเกิดราคะจิตนี้เคยเกิดโทสะ จิตนี้เคยเกิดโมหะในขณะจิตเกิดราคะโทสะโมหะไม่เคยมีความสุขในความสงบในสมาธิสมาธิไม่เคยเกิดขึ้นในจิตเพราะฉะนั้นจิตในขณะที่ราคะโทสะโมหะมีอยู่นั้นจึงมืดในเรื่องสมาธิ เมื่อมืดในเรื่องสมาธิความสุขอันประนีตคือสันติสุขสุขที่เกิดจากความสงบนั้นก็ไม่เกิดสุขของคนเราใน้เกิดในหลายวิธีการเห็นรูปที่ชอบใจก็เกิดมีความสุขได้สิ่งที่ปรารถนาก็เกิดมีความสุขเหล่านี้เป็นต้นแต่ความสุขเหล่านี้ เป็นพาเป็นความสุขเพียงผิวเผินเป็นความสุขที่อิงความเสื่อมเกาะอยู่ในความเสื่อมเห็นวัตถุสิ่งของได้มาแล้วดีใจวัตถุสิ่งของก็เสื่อมไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ใม่สีสันแพรวพราวชอบใจดีใจสวยสวยผูกใจสีเหล่านั้นก็เสื่อมไปผ้าเหล่านั้นก็เสื่อมไป เมื่อเวลาเสื่อมไปแล้วยุ่ยแล้วจิตที่เคยมีความสุขมีความอยากได้นั้นก็ไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดจากวัตถคุคือสิ่งที่เสื่อมได้ความสุขนั้นก็นมันก็เสื่อมไปไม่เหมือนความสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์คือความสงบความสุขที่เกิดจากความสงบนั้นมันเข้าไปในแก่นของจิตคือจิต ได้รับควาสมสงบพิเศษทำให้เกิดความรู้สึกทำให้เกิดความจำในจิตของตนลึกเข้าไปในความรู้สึกของตนพร้อมกันนั้นก็ทำให้เกิดความแปลกประหลาดว่าสิ่งพิเศษที่คนเรามองไม่เห็น ยังมีอีกมากและอื่นๆอีกรวมใจความว่าสุขที่เกิดจากความสงบเหมือนดื่มน้ำที่บริสุทธิ์โดยธรรมชาติแต่สุขที่เกิดจากอามิตรสิ่งต่างๆ เหมือนน้ำที่เขามาแต่งด้วยสีสันฐานและรสให้เป็นไปตามต้องการความร่มความสุขความชื่นใจจากการดื่มน้ำและผลแห่งการดื่มน้ำคุณภาพแห่งการดื่มน้ำจะต่างกันไม่เหมือนกันฉันใดิที่เกิดความสงบแล้วย่อมไม้รับความสุข พระศาสดาจึงตรัสสอนว่านัตถิสันติปร,รังสุขขังสุขอื่นๆที่มีมากมายสู้สุขที่เกิดจากความสงบไม่ได้เพราะสุขอย่างอื่นยังเป็นสุขเพียงส่วนหนึ่งไม่อิ่มไม่เต็มไม่พอยังอยากได้อยู่อีก ควนสุขที่เกิดจากความสงบเป็นสุขที่อิ่มที่เต็มที่พอพึงสงเกตดดูจิตของเราเองเราได้สิ่งใดก็ตามต้องการไปเอาสิ่งใดก็ตามหรือทานข้าวแต่ละมื้อก็ตามมื้อนี้ทานข้าวนี้ชามนี้อิ่มแล้วพอแล้วพอพอแล้วอยากอีกไหมหิวอีกไหม ในขณะเมื่ออิ่มแล้วก็ไม่หิวไม่อยากแม้จะมีของดีๆอาหารดีๆแต่เมื่ออิ่มแล้วก็ไม่อยากบริโภคพ,พอเมื่ออิ่มแล้วทุกที่เกิดจากฟาร์มสงบอิ่มด้วยฟารมบริสุทธิ์สดชื่นด้วยฟารมบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งอื่นมาต่อเติมให้มีฟารมอยากได้อีก เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าความสุขที่เกิดจากความสงบเหนือความสุขอื่นทั้งปวงและความสุขที่เกิดจากความสงบเหลือเหนือเนือ,อจากความสุขอื่นทั้งปวงนั้นยังมีคุณวิเศษยิ่งไปกว่านั้นอีกคือเกิดปัญญาความเฉลียวฉลาดสุขที่เกิดจากอาหารอิ่มมากไปแล้วง่วงมีผลเป็น ม่วงเหงาเหาหนอนสุขที่เกิดจากความสงบมีผลเกิดขึ้นคือปัญญาปิติสุขเอกคตาและปัญญามีผลต่างกันเพราะฉะนั้นสุขที่เกิดจากความสงบจึงเป็นสุขที่ประณีไม่มีสุขอื่นใดในโลกามิตรเทียบได้คำว่าโลกามิตร คือสุขที่เกิดจากการเห็นลูกสุขที่เกิดจากการได้ยินเสียงที่เพราะสุขที่เกิดจากการได้กินที่หอมชอบใจสุขที่เกิดจากลิ้นรับรสที่ถูกใจสุขที่เกิดจากสัมผัสที่นิ่มนวลที่ถูกใจแล้วก็จำมาไว้เป็นอารมณ์อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ จนเกิดความทยานอยากด้วยประการาต่างๆเป็นต้นเหตุของให้เป็นต้นเหตุให้เกิดความโรคความโกรธความหลงหรือราคะโสะโมโหหะเพราะสิ่งเหล่านี้ที่เกิดสัมผัสขึ้นแล้วไม่มีสติไม่มีปัญญาส่วนบุคคลที่มีสติมีปัญญาสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่เกิดเกิดแต่มีสติปัญญาคุมอยู่ได้ มีสติปัญญารู้เท่าทันเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กๆเ,เป็นทาลกหยิบอะไรได้ก็จะใส่ปากเล่นอะไรก็เล่นแบบไร้เดียงสาแต่ครั้นเมื่อเราโตขึ้นแล้วเราจะหยิบอะไรใส่ปากอย่างนั้นต้องมีเราก็มีสติปัญญาไม่ใช่หรือว่านี่ควรไม่ควร มีโครคภัยไข้เจ็บหรือไม่มีโครคภัยไข้เจ็บหรือจะทําอะไรก็ต้องให้เหมาะสมกับความเป็นไปไม่เหมือนกับทาโรกไม่ใช่หรือฉันใดความสงบที่เกิดปัญญาก็ความสงบที่เกิดขึ้นแล้วย่อมมีผลให้เกิดคุณมากมายดังได้กล่าวมาเพราะฉะนั้นพระศาสาศดาจึงทรงสอนชักชวน สนับสนุนให้พุทธบริษัทบำเพ็ญสมาธิภาวนาดังคำว่าสมาธิงพิขเวพาเวทะยะทาภูตังประชานาติที่สุดทั้งหลายพึงทำสมาธิเถอเพราะสมาธิเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะเป็นเหตุให้รู้ตามความเป็นจริง หมายความว่าสมาธิเกิดแล้วก็เกิดปัญญาต่อไปการบวชเรียนในพระศาสนามีหลักที่จะต้องศึกษาสำคัญอุสามประการคือศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขาเวลาท่องบนจำทรงศีลหรือพระวินัยให้จำให้ได้เขาเรียกว่าปริยัติ ปริยัติธรรมครั้นเมื่อจําได้แล้วมานํามาประพฤติธปฏิบัติเช่นเว้นจากฆ่าสัตว์เว้นจากลักทรัพย์เว้นจากประพฤติผิดในการเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมครั้นได้ปฏิบัติจนชินอยู่กับจิตจิตยินดีอยู่กับข้อปฏิบัตินึกถึงการปฏิบัติธรรมแล้วอิ่มใจเห็นแจ้งปรากฏกับจิต จนกระทั่งเกลียดชังไม่กล้าทำบาปไม่กล้าทำปานาธิบาไม่ข้าวไม่กล้าทำอธินาทานเพราะเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสกปลกเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามเป็นอัจฉติกะเกิดความรู้สึกขึ้นในจิตของตนเองไม่ต้องมีใครบังคับให้เชื่อ ก็จะเว้นจากบาปท,ทั้งปวงโดยอัตโนมัติคือโดยจิตของตนเองความรู้ผลอย่างนี้เรียกว่าปฏิเวทธรรมนี่ได้เบื้องตน้นถ้าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทขั้นปรมัติ์ก็หมายความว่ามีศีลอันสมบูรณ์แล้วจนอิ่มใจเมื่อเกิดความอิ่มใจก็มีสมาธิจิตจิตก็เป็นจิตตะสมาธิจิตตภาวนา เมื่อจิตจะเป็นจิตภาวนามีกำลังกล้าก็มีปัญญาภาวนาเมื่อปัญญาภาวนาก็รู้เห็นตามความไม่จริงเห็นกานี้เต็มไปด้วยความไม่สะอาดเห็นกานี้เมื่อตายไปแล้วก็เน่าหนอนเห็นกานี้ไม่ใช่ตัวตนเห็นกานี้ย่อมผุพังไปตามกาลเวลาไม่มีใครไม่มีสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ไม่ว่าสัตว์เหล่านั้นจะเกิดอยู่ใต้ดินในน้ำบนบนอากาศบนต้นไม้บนบ้านเรือนก็าตามก็ล้วนแล้วแต่ต้องตายจากกันหมดเป็ดอยู่ในเล่าวไก่บนต้นไม้หมูอยู่ในล้าวสุนัขนอนใต้ถุนบ้านคนนอนบนบ้านในห้องล้วนแล้วแต่มีความแก่ความเจ็บความตายเหมือนกันหมดไม่ต่างอะไรกันถึงแม้จะมีความเป็นไปต่างกันภาษาต่างกัน <c oughs> แต่คติธรรมชาติเป็นไปอันเดียวกันที่โลก <c oughs> คือหมูสัตว์ทั้งหลายรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แต่รับคําสอนจากพระพุทธเจ้าเมื่อท่านสอนแล้วใช้ปัญญาพิจารณาปฏิบัติตามทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญาสิ่งที่สอนนี้จะปรากฏเห็นกับจิตของตนเอง เป็นของจริงแต่อยู่กับจิตอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่เห็นได้ด้วยตาต้องเห็นได้ด้วยจิตท่านจึงสอนให้ฝึกสมาธิเพื่อประชานาติคือรู้ตาควา,ามจริงดังนี้เพราะฉะนั้นเพิ่งใช้ควา,ามขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่พระพุทธเจ้ามีเพศเป็นชายภาษารีบุตรพระโมลลานะ มีก็เพศเป็นชายพระอริยสงฆ์อีกมากมาย <c oughs> มีเพศเป็นชายหญิงที่มีเพศเป็นหญิงบวชแล้วได้เป็นพระอรหันต์แม้เพศเป็นหญิงก็ยังได้บรรลุพระอรหันต์ก็มีแต่เราผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาซึ่งก็มีเพศเพศเป็นชายทรรมารวััยของพระพุทธเจ้า เราก็มีสิทธิจะรู้ได้แต่ไม่ใช่ว่าได้รู้อย่างเลื่อนเลื่อนลอยลอมาหรืออ้อนวอนบวงสวงขอให้พระพุทเทเจ้าประทานพระรหันให้กับเราขอให้พระสารีบุตรประทานพระสะกทาอนณาคามีแก่เราขอให้พระโมคคัลลานะประทานพระสะกทามีแก่เรา ขอให้พระมาหากระสปะให้พระโสดาบาันแก่เราไม่ได้พระพุทธศาสนาไม่สอนอย่างนั้นเลยสอนเรื่องการกระทาดังพระองค์ทรงตัดว่าตาาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทางให้ปฏิบัติควรจะถึงแค่ไหนนั้นท่านทั้งหลายจะพึงต้องปฏิบัติเองตาาคตช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านสอนศีลจริงจะน้อนศีลมาปฏิบัติ สอนสมาธิต้องปฏิบัติในสมาธิสอนปัญญาต้องใช้ปัญญาพิจารณารู้เห็นตามความจริงจริงจะถึงซึ่งที่สุดเรียกว่าวิมุตติหมายความว่าความหลุดพ้นเพราะฉะนั้นต่อน,นี้ไปพึงตั้งใจตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว่าสมาธิพิกเวภาเวทะสมาธิงพิกเว,เว,ทเวยทาภูตางประชานาติคือจงตั้งใจทำสมาธิเถิด เพราะสมาธิจะให้รู้เห็นตามความไม่จริงดังนั้นต่อนี้ไปจงตั้งใจภาเพียรอบรมใช้ปัญญาใช้สติปัญญาพิจารณาเพ่งอารมณ์อยู่ในจิตของตนให้เป็นหนึ่งให้ใจสงบทำให้สงบบ่อยๆให้สงบมากๆากจนความสงบนั้นคุ้นเคยกับจิตด,ดีแล้วจึงค่อยพิจารณากายนี้เป็นอนิจจลักษณะทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะคืออนิจจังอนทุกขังอนัตตา ตามลันบับไปดังนั้นต่อนี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาเพื่อฝึกฝนอบรมจิตของตนให้เป็นไปตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสามัมพุทธเจ้าต่อไป